เอาผัดเผ็ดไก่บ้าน อร่อยแท้ สูตรบ้านเรา
สูตรบ้านเรา รับประกันโดยเชฟเอสครัวประจักษ์
ผัดไก่ กระเบือสูตร
ไก่ ไก่ไก่บ้านแก
ไก่บ้าน
บ้านใคร
ฮะ
บ้านใคร
บ้านเราเลยฮะ กระเบือ
อืม
แค่กระเบือมั้ง
อ่าจากเอง ถ้าพริกแกงอีกอย่างนึงนะ
นี่กระเบือ สูตรตาจ้อน
เออ
เดี๋ยวพัด ให้โตไปทางไกลเลย
ต้องลองครับ เนี่ยเมนู บ้านๆเมนูพื้นถิ่นสุโขทัยเนี่ยแต่มาต้องกินผัดไก่แต่มาสุโขทัยไม่ได้กินผัดไทยนี่ถือว่า เหมือนยังมาไม่ถึงนะ
เป็นเนื้อมัน พริกโดดไปเลย ล้างดาป่ะเนี่ย
ปั๊บนี่ไข่เดือไง บ้านอื่นเขารู้จักนะบอกไข่เดืองง ว่าไข่เดือนี่งงเลย นี่ไข่เดือคือรังไข่อ่อนนั่นแหละ บ้านเราเรียกไข่เดือ แล้วใครชอบเพชรใส่ลูกโดด ให้เพชรให้ ตาหลีกันนี่ ถ้าจะเป็นแบบว่าผัดไก่อูฮูก็ ใส่กะเพราแบบไม่ต้องเด็ดอะใส่ทั้งต้น
นะโอ้โหไข่เด็ดกะเพราเงี้ย
อ่าอูฮู นี่ไง เออ ยังตะกอนกันนะหนึ่งไก่อูฮูอะ นี่ขนเต็มหมดก็ ใส่หมดเลยที่ไว้ไหมเล่าเหลือน้อยนะ
นี่
จะโรยอะ
อืม ละ
เอาละใช้ได้ ดับไฟพร้อมเสิร์ฟ ผัดเผ็ดไก่บ้านสุโขทัย
เอาผัดเผ็ดไก่บ้าน อร่อยแท้ สูตรบ้านเรา
สูตรบ้านเรา รับประกันโดยเชฟเอสครัวประจักษ์